สวัสดีครับพี่น้องครับ คาเฟ่สเปเชียลมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า รถยนต์อีกคันหนึ่งครับ เป็นรถยนต์ มิตซูบิชิ แอททราจ นะครับคันนี้แต่ง พร้อมที่จะส่งมอบครับ ลูกค้าจะมา รับรถนะครับก็คืออยู่ในช่วงของวันที่สามสิบนะครับจะเป็นการรับรถใส่ช่วงปีใหม่พอดีครับพี่น้องครับ เนี่ยคันนี้แต่งนะครับแต่งสเกิร์ต อ่าแต่งสเกิร์ตนะครับอันนี้ เตรียมไว้พร้อมส่งมอบแล้วก็ด้านข้างครับนี่ครับ อ่าจะเป็นแต่งแบบแนวแรลลี่อาร์ตนะครับ แต่งแม็กครับ อ่าให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้งแม็กสักหน่อย แม็กตัวนี้ครับขอบ จะเป็นหนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้านะครับ อันนี้จะเป็นอ่าแม็กขนาดขอบสิบห้านิ้วนะครับ อ่าเป็นลายแม็กสวยครับพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวครับถ้าใส่ประกับอ่าประกับเบรกสีแดงเข้าไปนี่สิเด่นเลยครับคันนี้ อ่านะครับ ให้เบิ่งจุดสเกิร์ตครับสเกิร์ตตัวนี้เป็นสเกิร์ตที่ อ่ามาจากโรงงานนะครับเป็นสเกิร์ตแรลลี่อาร์ตนะครับ อ่ะ ถือว่าสวยงาม อันนี้เป็นด้านนอกครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งด้านในด้านในมันสิตกแต่งในเรื่องของ อ่าพวกเบาะนะครับ นี่ นะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆน้องก่อนนะ เบิ่งด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นสไตล์ท่อคู่นะครับอ่าเป็นสเกิร์ตสไตล์ท่อคู่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับนี่ก็เป็นอ่าเอามาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ใดที่อ่าออกรถรุ่นแอททราจไปเนาะเพื่ออยากจะตกแต่งนะครับให้มันสวยงามก็ ลองเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่สวยงามมากครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในครับ พาไปเบิ่งข้างในกันมา ข้างในก็ตกแต่งนะครับนี่เป็นเบาะสีแดงครับ โอ้โหถือว่าสวยงามนะครับ เบาะสีแดง มีโลโก้คำว่าแอททราจนะครับ อ่า สวยทีเดียวครับพี่น้อง เบาะทั้งเบาะตอนหลังแล้วก็เบาะตอนหน้านะครับเป็นสีแดงนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับเป็นอ่ารุ่นเกียร์ออโต้เริ่มต้นนะครับ นะครับ เกียร์ออโต้เริ่มต้นนะครับมีจอนะครับ อ่า เดี๋ยวให้เบิ่งตอนหลังครับ นี่ตอนหลังครับ โอ้โห ต้องบอกว่าใส่เบาะสีแดงแบบนี้เปิดออกมาแบบเบิ่งแบบอ่าพรีเมียมนะครับ เบิ่งแบบว่าสไตล์หรูๆเลยครับ เบาะก็สวยนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ มักแต่งนะครับ คนที่มักแต่งสวยนะครับ อาจจะบ่แม่นแต่งแรงนะครับ แต่ว่าแต่งสวย แต่งให้สวยงามนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของคลิปฉลามครับ คลิปฉลามที่เป็นสีแดงนะครับ ก็ถือว่างามลงตัวครับรุ่นนี้ นี่ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า การแต่งรถนะครับ สำหรับรถอีโคคาร์เนาะรถแอททราจนะครับ แต่งแบบใดมันจังค่อยสิสวย แต่งใส่แม็กแบบใดนะครับใส่สเกิร์ตแบบใดค่อยจะสวยนะครับ อันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับผู้ใดที่ที่ตามชมอยู่นะครับก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณที่ ยังเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะ อ่าจังไดก็ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอามาฝากไว้ซ้ำกันอ่าซ้ำนี้ครับพี่น้องครับจังไดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ